สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงของหวยลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ หวยลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ บุญบารมีแม่ฮันนี่ศรีอีสานและบุญบารมีของอาแปะลงสีนะคะ นี่นะคะ พัดไว้ทุกวันนะคะ เปลี่ยนดอกไม้เมื่อเช้าเปลี่ยนดอกไม้นะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ บุญบารมีของอาแปะลงสีนะคะ บุญบารมีของอาแปะลงสี บุญบารมีแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เมื่อวานพัดติดธุระนะคะ ไม่ได้มาลงแนวทางให้นะคะ วันนี้พัดก็มาลงแนวทางให้ตามปกตินะคะ วันนี้นะคะ พัดมั่นใจมาก มั่นใจ พัดฟันเลยนะคะ วันนี้พัดพัดฟันหนึ่ง วันนี้พัดฟันหนึ่งนะคะ พัดฟันหนึ่งอืมฟันพัดจะฟันแม่นนะคะ พัดจะย้ำว่าพลาดน้อยนะคะ ส่วนมากจะพลาดน้อย พัดจะฟันแม่น แต่ว่าจะเจาะไม่ค่อยจะไม่ค่อยไม่ค่อยเข้า แต่ก็เฉียดไปเฉียดมานะคะ ก็ลองดูเดี๋ยวพัดจะเจาะให้นะคะ เดี๋ยวพัดจะลองเจาะก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะหนึ่งสองหนึ่งเก้าถ้าเบิ้ลก็มีหางเดียวนะคะหนึ่ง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 นะคะ โอเคนะคะ วันนี้พัดให้ไปห้าหางนะคะ ใครมีหวยในใจว่าชอบหนึ่งอะไรก็ลองเอามาวิเคราะห์ดูกับหวยที่พัดฟันนะคะ เลขหนึ่งที่พัดฟันนะคะ แต่วันนี้พัดว่าหนึ่งน่าจะมานะคะ ลองดูนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ หรือว่าใครชอบเลขที่พัดเจาะให้ก็ลองเลือกดูก็ได้นะคะ ถ้าไม่เอาทุกตัวที่พัดเจาะให้นะคะ ก็ลองดูนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอให้บุญบารมีของแม่ฮันนี่ศรีอีสานและบุญบารมีของอาแปะลงสีจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี และผู้ติดตามนะคะ ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ พบกันคลิปใหม่นะคะ พบกันวันหน้านะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ